สวัสดีครับผม JustShak studio นะครับ อ่า วันนี้ก็เป็นเช้าที่อากาศเย็นพอสมควรนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ที่วัดวัดอะไร
วัดณเดชน์
อ่า วันนี้มากับผู้โดยสารสองคนนะครับผม <laughs> หันหน้ามาหน่อยเด็กๆ เด็กน้อย
ไปเรื่องของหาข้อมูลเพียบ
<laughs> บรรยากาศภายในวัดนะครับผม หัวทำไม <laughs> หัวทำไมนี่ในวัด
บอกก็คนอวดพี
<laughs> ซื้ออาหารให้ปลานะครับผม
อะไรมันเยอะ
เพิ่นเฮ็ดหยังอะพ่ออยู่ตรงนั้น
เพิ่นสิเป็นงาน หล่อพระวันที่ เริ่ม
วันที่เท่าไหร่ครับผม
ที่แสดงว่าเริ่มยี่สิบห้า
เทศกาลนี้ได้เด้อลูก
ตั้งแต่หน่อย
ที่ยี่สิบห้า
เริ่ม
ยี่สิบห้าเดือนนี้แม่นบ่ครับ
ถุงเท่าไหร่จ้ะ
ถุงละสิบบาทลูก
ไว้ไว้
อ๋อ
ถุงสิบบาทเบิดซุอัน
แม่น
จ่ายตังค์ยัง
จ่ายแล้ว
<laughs> ถอดเกิบนะครับ
ขอความฉัน อุ้ยโคตรหนาวเลยหนาว
หนาวอะ
เท่าไหร่นะสองพัน
บรรยากาศวัด ตอนเช้าๆ <laughs> หนาวๆจักหน่อยครับผม <laughs> ตอนนี้พนักงานของเราก็ กำลังแกะให้อาหารปลานะครับผม
เห็นปลาไหม
เห็น รีวิวนะขนมยังเนี่ย <laughs> ขนมอะไร
มาขนมงานวัดเลย
ขนมงานวะ โอ้โห ปลาดุกครับผม
ตัวใหญ่มาก
ในข่าวเลยเนาะ
ไอ้แจ็คได้ไหมเนี่ย
นี่เอาวาน มาละ
ถ้ากระเป๋าพอตก
วันนี้มาทำบุญเนื่องในโอกาสอะไรครับ วันนี้วันอะไร
วันจันทร์
นี่
เนื่องในวัน หยุดโควิด <laughs> ไม่ได้ไปโรงเรียน แล้วก็เป็นวัน Happy Birthday โสพิดาค่ะ
เนื่องในวันเกิดนะครับผม
ใน วันนี้เป็นวันเกิด
เธอลองโยนไปไกลๆดิ ไปลองโยนไปดิ
หมดละ
เอา
มันแข่งกันมะ
เอา
รอห่าง เออขออยู่ว่าห่างนั้นน่ะจำจำไว้จำไว้
เอา
นี่ที่หลังดังกว่า
<laughs> ไม้มันอ่อมแห้งไว้ซื้อนี่แค่ครึ่งเดียว <laughs> นี่แค่ขางวัฒนัดเลยนะ
การโตเนี้ยให้ปฏิตัว ห้าบาท
ซื้อมาจากบะ
ร้อยหนึ่ง
ซื้อมาร้อยหนึ่ง มีคนให้อาหารปลาอยู่ตรงฝั่งนั้นด้วย กรุณาถอดรองเท้า รักษาความสะอาด เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะครับเป็นพระนอน เธอพอห่มมาอย่าง
เขาหนา
ไม้บ่เห็นต้องใส่เลย
มันอ้วน
<laughs> อาด ฝนตกวะ ฮะ ฝนตกนะเนี่ย
ดีนะดี
พี่ณเดชน์ นี่จะเป็นพระนอนนะครับผม อยู่ข้างบนสุด บรรยากาศ ให้อย่างไปนะ
เธอพาเขาเลยไปโคกสูงด้วยอ่ะ
เออ พี่อยากสโลว์เลย <laughs> ครับผมตอนนี้เราก็จะกลับกันแล้วนะครับ ก็มากราบไหว้พระเนาะก็เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับ โอเคครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการมาทำบุญที่วัดป่ากิตติญานุสรณ์ไม่รู้
<laughs>
<laughs> อะไร
ใช่
เออ นั่นแหละ ก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับมาทำบุญเนื่องในโอกาสอะไร
วันเกิดคนสวย
<laughs> วันเกิดนะครับผมก็ พามาทำบุญก็เสร็จที่เรียบร้อยแล้วครับตอนนี้ก็จะเดินทางกลับบ้านไปทำธุระก่อนครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผมครับ
บ๊ายบาย